สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วพายุโนรูมาแล้ว นี่ครับพี่น้องพายุโนรูมาถึงโคกหนองนาสวนศิลป์แล้ว มาแล้วนะครับตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับ สาดเข้ามาในบ้านเปียกหมดเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงโคกหนองนาสวนศิลป์แล้วนะครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะครับพี่น้อง มาแต่ฝนเด้ออย่าเอาลมมาด้วยเด้อ สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับมื้อนี้พายุโนรู ก็ได้มาฮอดโคกหนองนาสวนศิลป์เรียบร้อยแล้วครับ พิกัดก็อยู่บ้านหนองลุ่มพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์พี่น้อง นี่ครับเฮากสิพามาเบิงสระหลังบ้านนะครับ ตอนนี้น้ำเพิ่นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เบิงทรงคือสิตกอยู่เหมิดมือล่ะครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ยคักหลายอีหลีครับพี่น้องเอ้ยปีนี้ เทิงมรสุมฝนเทิงพายุเอาเข้ามาคักๆพี่น้อง สิเต็มแล้วครับสระนี่ก็สิเต็มแล้ว เดี๋ยวฝนซาๆจักน้อยนะครับจังมาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากฝนซาซาไปนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำของเฮาก็ได้เพิ่มขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ปูนทางแจหน้าพุ่นพี่น้องสุดๆท้ายๆพุ่นนะครับ โตนลงหน้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ยคักอีหลี มองมันล้นเฮาก็เอาผ้าดางล้อมไว้พี่น้องย่านปลาออก เอาเป็นธรรมชาตินะครับ คักอีหลีนะครับ เพิ่นเอาน้ำมาให้คัก เบิ่งทรงก็สิมืดๆครึมๆแบบนี้ล่ะครับตลอดล่ะครับนี่จักมือวะนี่ ตอนนี้ก็มาบ่ทันเต็มๆนะครับ จุดศูนย์กลางก็สิอยู่ทางอุบลครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าทางอุบลน้ำท่วมแล้วโอ้ยขอเป็นกำลังใจเด้อครับเป็นแรงใจ สู้ๆไปนำกันครับพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์หม่องนี้ก็ เดี๋ยวเพิ่นก็ตกเดี๋ยวก็เซาพี่น้อง นี่ครับถ่ายทอดมาให้รับชม อัปเดตความคืบหน้า ตอนนี้น้ำก็ได้ล้นสระเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พุ่นยังมืดฟ้ามัวดินอยู่ครับครึมๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะครับ ก็สิเป็นอยู่จั่งซี่ครับเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวคอยนี่ลมก็มีพี่น้องลมวอยๆมาครับ เอาก็สู้ๆกันไปนะครับสำหรับพี่น้องทางใดน้ำท่วมก็ขอส่งแรงใจ ให้เด้อครับ สระใหญ่หมองนี้ก็สูงกว่าไฮ่นาเป็นเมตรพุ่นเด้ครับพี่น้องนี่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ล้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องคลิปสั้นๆนะครับมื้อนี้อัปเดตสถานการณ์พายุโนรูมาให้พี่น้องรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ